จานยา หญิงสาววัยกลางคนอาศัยอยู่กับอาเรีย ลูกสาวที่ป่วยอยู่บ่อยครั้งแต่เด็กของเธอ หลังจากการรักษาที่ยาวนานที่โรงพยาบาล หลังกลับมาถึงบ้าน ลูกสาวเธอก็จำเป็นต้องนอนโดยใส่หูฟังตลอดเวลา เพราะห้องข้างๆ เอาแต่เปิดเพลงดังทั้งวันทั้งคืน อย่างไม่เกรงอกเกรงใจ ถึงกระนั้น ทั้งสองก็พยายามนอนกันต่อไปเหมือนเป็นเรื่องปกติของแถวนี้ ในตอนเช้า จานิยาก็อาบน้ำให้ลูก เตรียมพาลูกไปโรงเรียน แต่อาญาก็เอาแต่เล่นอุปกรณ์ประดิษฐ์วิทยาศาสตร์ จานิยาจึงต้องห้ามลูกพร้อมกับเตือนว่า อย่าเล่นตอนอาบน้ำเพราะใช้ตังค์ไปเยอะเพื่อซื้อแบต ถ้าพังขึ้นมาแม่คงซื้อแบตให้ใหม่ไม่ได้ชัวร์ๆในตอนที่อาบน้ำอันนี้ก็พูดขึ้นว่า เมื่อวานคุณครูได้ทวงเงินค่าอาหารกลางวันอีกแล้วทำให้เธอโมโหมากเมื่อรู้ว่าเมื่อวาน ครูได้ทวงเงินลูกต่อหน้าเพื่อนทั้งห้องทำให้ลูกต้องอาย เพื่อนก็บูลลี่ ระหว่างทางออกจากบ้าน จานิยาก็โดนเบนนี่ ชายแก่ขาพิการนั่งวีลแชร์ ส่งสายตากดดันขอเศษตังค์จากเธอ แม้เธอจะปฏิเสธว่าเธอไม่มีเงิน แต่เบนนี่ก็ยังคงส่งสายตาแน่วแน่ ด้วยความเป็นคนดีมีแขนขาดีอยู่ เจเนย่าก็ใจอ่อน ยื่นเศษเหรียญให้เบนนี่ไปนิดหน่อย พร้อมกำชับว่าอย่าไปซื้อเหล้าเด็ดขาด ชายที่นั่งรถเข็นประสัญญาพร้อมยืนยันว่าเขาเลิกดื่มแล้ว อยู่ๆเจ เจ้าของห้องเช่าก็เห็นเข้าหรือตะโกนด่าเธอ ที่มีหน้าให้เงินคนอื่นได้ แต่ไม่มาจ่ายค่าเช่า พร้อมขู่ว่า เธอยื่นเรื่องคำร้องขับไล่ไปแล้ว และจะไล่เธอไปตอนไหนก็ได้ เจนิยารีบบอกไปว่า วันนี้เงินเดือนเธอจะออกแล้ว เธอจะรีบเอาเงินมาจ่ายตอนพักเที่ยง เจ้าของห้องก็ย้ำว่าขอให้จริงเถอะ ไม่งั้น เธออาจจะโยนข้าวของของเธอออกมาให้หมดเลย เจเนยาก็รับทราบ เธอขอให้เจ้าของช่วยบอกเพื่อนบ้านให้ลดเสียงเพลงหน่อย แต่ดันโดนตอบกลับว่า พวกนั้นมีสิทธิ์เพราะจ่ายต่างค่าเช่าแล้วทำให้เจเนยาพูดอะไรต่อไม่ได้ เมื่อเจนิยาพาอาเนียไปส่งโรงเรียน เธอสัญญาว่าจะเอาเงินค่าอาหารกลางวันมาให้ตอนพักเที่ยง จากนั้นเจนิยาก็โบกมือบ๊ายบายลูก และเผลอสบตากับครูใหญ่ ซึ่งมองเธอด้วยสีหน้าตกใจ แต่ก็โบกมือตอบแบบงงๆพอไปถึงที่ทำงานที่ซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งเต็มไปด้วยลูกค้าต่อแถวรอคิดเงินยาวเหยียด ต่างพากันตะโกนใส่ให้เธอรีบมาคิดเงิน แต่เธอก็ต้องไปตอกบัตรลงเวลาก่อน เพราะเดี๋ยวไม่ได้เงินค่าจ้าง เจ้านายของเธอ ริชาร์ด ไม่ได้แม้แต่จะทักทาย รีบเร่งให้เธอเริ่มงานทันที เพราะพนักงานแคชเชียร์คนหนึ่งลาป่วย อีกคนก็หายไปเลย ระหว่างไปที่จุดคิดเงิน ลูกค้าหลายคนพูดจาแย่ๆ ดูถูกจนิยา เพียงเพราะเธอเดินความเร็วปกติไปที่ประจำของตัวเอง หญิงแม่ลูกอ่อนคนหนึ่ง พยายามจะจ่ายค่าสินค้าทั้งหมดด้วยบัตรสวัสดิการแม่ลูกอ่อน แต่ในนั้นมีเครื่องดื่มมึนเมาอยู่ จนิยาอธิบายว่ามันใช้บัตรซื้อไม่ได้ ทำให้ลูกค้ารายนั้นโกรธจัดและเดินจากไปโดยไม่ซื้ออะไรเลย ขณะที่สามีของเธอขว้างขวดแก้วใส่เธอทำให้เธอตกใจมาก พอหัวหน้ามาถึงกลับไม่คิดจะถามว่าเธอเป็นอะไรไหม หรือเรียกรปภ.มาจับชายคนนั้น แต่กลับบ่นเรื่องความวุ่นวาย และสั่งให้จานิยารีบทำความสะอาดก่อนมีใครลื่นล้ม ไม่ลืมหูลืมตามว่ามีลูกค้ารอคิวยาวขนาดไหน เลยโดนลูกค้าโห่เอาเพราะต้องรอนานขึ้นอีก ระหว่างที่เจนิยากำลังไปหาอุปกรณ์ทำความสะอาด เพื่อนร่วมงานของเธอเห็นเหตุการณ์ก็ได้ตามมาถามไถ่ว่าเธอเป็นอะไรไหม เธอเข้าใจว่าเจเนยาลำบากแค่ไหน จึงพยายามจะยื่นเงินให้เธอใช้ก่อน แต่เจเนยาปฏิเสธเงินนั้นเพราะรู้ว่าเพื่อนก็ลำบากไม่ต่างกัน และยังไงวันนี้ก็ได้เงินเดือนอยู่แล้ว คงไม่เป็นไรหรอกนะ แต่พอจะกลับไปทำงาน ในตอนนั้นเองเจนิยาได้รับสายจากโรงเรียนว่า วันนี้ลูกสาวเธอไม่ได้เอาเงินมาจ่ายโรงเรียนอีกแล้ว แถมบนตัวเธอยังมีรอยช้ำที่น่าสงสัยด้วย เจนิยาจึงบอกว่าลูกลื่นล้มในอ่างอาบน้ำแต่ครูก็ยังดูไม่พอใจ
คุยกันยังไม่ทันรู้เรื่องเลย หัวหน้าก็ออกมาเจอจานยายืนโทรศัพท์ในเวลางานอยู่ จึงสั่งให้เธอวางสายจานยาจึงอ้อนวอนจนเขายอมให้พักออกไป เพื่อให้เธอไปจัดการเรื่องที่โรงเรียนลูก ในตอนนี้เธอมีกันแค่2คนเท่านั้น หัวหน้าจึงยอมให้ไป แต่กำชับว่าไปได้แค่ 30 นาทีเท่านั้น เธอจึงว่าขอเบิกเงินเดือนด้วยได้ไหม แต่เขาปฏิเสธ เพราะพนักงานทุกคนจะได้ค่าจ้างก็เมื่อสิ้นวันแล้วเท่านั้น เจนายาจึงแวะที่ตู้ ATM เพื่อกดเงิน 47 ดอลลาร์สุดท้ายในบัตร ATM ไปจ่ายแทน แต่ว่าระบบแจ้งว่ายอดเงินไม่พอสำหรับการทำรายการ ทั้งๆที่บัญชีเธอยังมีเงินอยู่ เธอเลยเข้าไปธนาคาร ผู้จัดการธนาคารได้ชื่อนิโคลอธิบายว่าตู้ ATM จะไม่จ่ายเงิน ถ้าการถอนจะทำให้ยอดเงินต่ำกว่าขั้นต่ำที่บัญชีต้องมี เจนายาจึงตัดสินใจจะปิดบัญชี แต่นั่นก็ต้องรอคิวยาวมาก ไม่ทันภายใน 30 นาทีแน่ๆ เธอจึงรีบไปโรงเรียนแบบมือเปล่า เมื่อถึงโรงเรียน จานยาก็ต้องอึ้งกับภาพตรงหน้า เมื่อเห็นลูกสาวกำลังถูกเจ้าหน้าที่กรมคุ้มครองเด็กพาตัวไป เธอต้องเผชิญหน้ากับครูใหญ่และหน่วยงานคุ้มครองเด็ก ซึ่งตั้งคำถามถึงความสามารถในการดูแลเด็ก เธอขอร้องให้พวกเขาหยุดก่อน อันเนียเป็นเด็กอ่อนแอมีโรคประจำตัว และต้องใช้ยาเฉพาะทาง แต่ไม่มีใครฟัง พวกเขากันเธอไว้ และพาลูกเธอไปได้ในที่สุด จานยากรีดร้องสุดเสียง ระบายความอัดอั้นในใจออกมา ว่าเธอต้องทำงานหนักถึง2ที่หาเลี้ยงครอบครัว ยาของลูกก็แพงมากๆ เธอพยายามขนาดนี้ยังจะพรากลูกเธอไปอีก ก่อนจะทรุดตัวลงพร้อมเสียงหวีดแหลมที่ดังก้องขึ้นในหู ราวกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเธอกำลังพังทลายลง
หลังจากหยิบกระเป๋าใสที่ใส่โครงงานวิทยาศาสตร์ของลูกสาวที่ตกอยู่ เธอก็ต้องรีบกลับไปทำงานท่ามกลางสายฝน ด้วยความรีบร้อน กลัวกลับไปไม่ทัน เธอขับรถตัดหน้ารถชายหัวร้อนคนหนึ่ง จนเกือบชนกันแล้วทำให้ไอ้หนุ่มนั่นตะโกนด่าเธอไม่หยุด แล้วก็ขว้างแก้วน้ำดื่มใส่กระจกรถของเธอทำเอาจนญาติถึงกับช็อกจนสติหลุดไปเลย แต่เธอก็ไม่ได้พูดขอโทษเขา แล้วก็ขับต่อไปเฉยเลย ทำให้พ่อหนุ่มหัวร้อนของขึ้นไปอีก แล้วก็เริ่มขับรถไล่ตามเธอไป และพุ่งชนรถของจันยาอย่างแรง จนรถเธอลื่นไถลหมุนติ้วๆไปเลย โชคดีที่เธอไม่เป็นไร แต่ว่ารถของเธอก็ดับไปเลย สตาร์ทรถยังไงก็ไม่ติด เมื่อเธอลงไปเปิดฝากระโปรงดู ตำรวจคนหนึ่งก็เดินเข้ามาหา เธอจึงรีบแจ้งเรื่องผู้ชายที่ขับรถไล่ตามเธอไป แต่แล้วก็ตะลึงเมื่อรู้ว่าจริง ๆ แล้วไอ้หนุ่มหัวร้อนโอลิเวอร์นั้นเป็นตำรวจ เขาโทษว่าจันยานั่นแหละชนรถใหม่เขา พร้อมขู่จันยาว่าเจอกันคราวหน้า เขาจะหาวิธีเป่าสมองเธอแบบถูกกฎหมายให้ได้ ตำรวจหญิงเห็นว่าเขาเริ่มจะทำเกินไป จึงรีบไล่เขาไป แล้วก็ขอดูเอกสารรถของจนยาตามระเบียบ ปรากฏว่ามันหมดอายุแล้ว จนยาพยายามอธิบายอย่างสิ้นหวังว่า เธอยังไม่มีเงินไปต่อ เธอกะจะไปต่ออายุหลังได้เงินเดือนวันนี้แหละ ลูกสาวเธอป่วย เธอต้องใช้รถอย่ายึดรถเธอเลย แต่ตามกฎหมายตำรวจก็ยังต้องยึดรถของเธอไปอยู่ดี จันยาไม่มีทางเลือก นอกจากเดินเท้ากลับร้าน พอมาถึงหัวหน้าก็ตะโกนใส่ทันที เพราะเธอกลับมาช้าตั้ง2 ชั่วโมง แถมเปียกฝนทั้งตัว เดินเข้ามาทำเอาร้านเลอะเทอะไปหมด ก่อนจะไล่เธอออกจากงาน พอจันยาขอเงินเดือนของเธอ เขาก็ประชดใส่ว่า พนักงานที่โดนไล่ออกจะได้รับเช็คทางไปรษณีย์เท่านั้น ซึ่งนั่นก็อีก1-3 วัน เขาไม่ยอมให้เช็คเธอ แม้ว่ามันจะวางอยู่บนโต๊ะตรงนั้นแท้ๆ จนยาจึงต้องกลับบ้านไปทั้งอย่างนั้น เมื่อกลับบ้านก็พบว่าข้าวของทุกอย่างถูกวางทิ้งไว้ข้างนอก บางทีก็กองเปียกฝนอยู่ริมถนน เพราะเจ้าของห้องขนออกมาเพื่อไล่เธอออกแล้ว พร้อมออกมาเยาะเย้ยเธอว่าไหนว่าจะมาจ่ายตอนเที่ยงไง สมน้ำหน้า ฉันให้โอกาสเธอมาจ่ายแล้วนะ จานยาทำได้แค่กรีดร้องด้วยความสิ้นหวัง พร้อมเก็บข้าวของและยาของลูกขึ้นมา เมื่อสิ้นหวังถึงที่สุด จานยากลับไปที่ร้านอีกครั้ง และบอกหัวหน้าว่าเธอจะไม่ไปไหนถ้ายังไม่ได้เช็คเงินเดือนของเธอ ในจังหวะนั้น จู่ๆขณะนั้นเอง โจรติดอาวุธสองคนเข้ามา คนหนึ่งเรียกชื่อเธอที่เขียนไว้บนป้ายชื่อ และทั้งคู่สั่นให้หัวหน้าเปิดตู้เซฟเอาเงินออกมาให้หมด หัวหน้าก็กลัวเอาออกมาโดยดี
จากนั้นพวกโจรบังคับเอากระเป๋าของลูกเจนยามาเพราะจะเอาไปใส่เงิน แต่เธอก็ต่อสู้สุดชีวิต เพราะในนั้นมียาของลูกสาวอยู่ หลังจากยื้อแย่งกันอย่างรุนแรง เจนยาก็คว้าอาวุธจากโจรคนหนึ่งได้ และลั่นไกออกไปแบบมั่วๆโดนเขา ส่วนโจรอีกคนก็ตกใจหนีไปทันที แทนที่หัวหน้าจะดีใจที่เงินยังอยู่ตัวเองก็ปลอดภัย เขากลับตะโกนใส่เธอ หาว่าเธอเป็นพวกเดียวกันกับโจร เพราะมันรู้ชื่อเจนยา เขาจึงรีบโทรแจ้งตำรวจ บอกว่าเจนยาเป็นคนวางแผนทุกอย่าง แบบไม่ดูสี่ดูแปดเขาชี้หน้าด่าเธอที่มีอาวุธในมือว่า ฉันจะทำลายชีวิตเธอซะ เจนยาขณะที่สติของเจนยาเริ่มเลอะเลือนจากความเครียด และเสียงหวีดที่ดังก้องอยู่ในหัว เธอยืนนิ่งเงียบฟังริชาร์ดโวยวายอยู่พักหนึ่งก่อนจะหมดความอดทน และส่งเขาไปคุยกับรากมะม่วง หลังจากนั้นจันยาหยิบเช็คเงินเดือนของเธอ และรีบไปขึ้นเงินทันที หน้าธนาคารรปภก็ปิดประตูใส่เธอ พร้อมบอกว่าถึงเวลาเปลี่ยนแล้วครับ แต่โชคดีที่นิโคจำเธอได้ยอมให้เธอเข้ามา เมื่อถึงเวลาถอนเงิน พนักงานเคาน์เตอร์สาวสวยก็ไม่ได้สงสัยอะไร ทอมแซวว่าเธอคงจะมีลูกเล็กสินะ เช็คเลอะน้ำแดงเต็มไปเลยนะคะ แต่พอเธอขอให้เธอแสดงบัตรประชาชนก่อน เจนิยาก็นึกขึ้นได้ว่าโดนตำรวจยึดไปพร้อมกับรถ เจนิยาพยายามอธิบายสถานการณ์ของตัวเอง แต่พนักงานก็ยังไม่ยอมช่วย เพราะถ้าดำเนินการอะไรโดยไม่มีหลักฐาน พวกเธอจะเดือดร้อนได้ จนเจนิยาสติหลุด คราวนี้เธอระเบิดอารมณ์อีกครั้ง และกระแทกอาวุธลงบนโต๊ะ บังคับให้เธอขึ้นเงินซะ พนักงานสาวตกใจมาก คิดว่าโดนปล้น ก็เลยรีบกดปุ่มฉุกเฉิน ไม่นานผู้จัดการธนาคารก็ได้รับสายจากตำรวจ เธอบรรยายหน้าตาของคนร้ายให้ตำรวจฟัง แล้วเหลือบไปเห็นสิ่งประดิษฐ์วิทยาศาสตร์ของอาเนีย ที่มีไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บแดงๆ แล้วเข้าใจผิดว่าเป็นระเบิด จึงแจ้งกับตำรวจไป ขณะเดียวกันนักสืบสาวเลมอนและนักสืบหนุ่มคู่หูของเธอไกรมส์กำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุในร้าน พวกเขาเช็คกล้องวงจรปิด และเห็นเจนยาเป็นคนลงมือลั่นไก พวกเขาจึงมาสอบสวนพนักงานคนอื่นดู เพื่อนของเจนยาพยายามปกป้องเธอสุดๆ และมั่นใจว่าเธอไม่มีทางทำอะไรแบบนั้นแน่ๆ แต่เพราะเธอดูวิตกและเป็นห่วงเพื่อนมากๆ ไกรมจึงสงสัยว่าเธอกำลังปิดบังอะไรอยู่หรือเปล่า นักสืบหนุ่มคิดเจนยาวางแผนไว้แน่ๆ แต่นักสืบสาวกลับคิดว่าเรื่องนี้มันอาจซับซ้อนกว่านั้น จึงสั่งให้ไกรมส์ไปหาหลักฐานเพิ่มเติม พวกเขาไปที่ห้องเช่าของเจนยา เมื่อไปถึงก็เจอของที่ถูกนำมากองไว้บนถนน พวกเขาพบยาของลูกเธอที่เปียกชุ่ม และเบนนี่ชายนอนรถเข็นที่ให้ข้อมูลว่าลูกสาวของเจนยาป่วยหนักมาก เบนนี่เองก็ย้ำว่าเจนยาเป็นคนดีมากๆ นักสืบจึงลองเข้าไปตรวจค้นในห้องเจนยาดู แต่เจ้าของห้องก็ดื้อด้านไม่ยอมให้เข้า เธอบอกว่าอยากเข้าก็จ่ายค่าเช่ามาก่อน ทั้งคู่ก็เลยต้องกลับไป ขณะนั้นเองพวกเขาได้ยินวิทยุรับแจ้งเหตุว่าเจนยากำลังปล้นธนาคาร จึงรีบตรงไปที่นั่นทันที ที่ธนาคารเจ้าหน้าที่กำลังยื่นเงินทั้งหมดที่มีให้เจนยาไปเพราะคิดว่าเธอกำลังปล้นธนาคาร เจนยาที่ไม่เข้าใจว่าสาวนี่เป็นอะไรจึงพยายามบอกว่าเธอแค่อยากได้เงินเดือนของเธอเท่านั้น ในตอนนั้นนิโคแอบส่งโทรศัพท์ให้ยามธนาคารเพื่อฟังคำแนะนำจากตำรวจ แล้วจึงพยายามกระซิบบอกลูกค้าคนอื่นให้รีบออกไป แต่กลับไม่มีใครเข้าใจสถานการณ์ ต่างคนต่างอยากงง และเถียงว่าต้องการใช้ตังค์จะมาไล่กลับทำไม เจนยาตะโกนเรียกผู้จัดการให้มาช่วยพูดกับพนักงานสาวหน่อย ไม่รู้นางเป็นอะไร และในที่สุดผู้จัดการก็มาอธิบายให้พนักงานเคาน์เตอร์เข้าใจได้ว่าเธอไม่ได้มาปล้น ให้จ่ายเงินจากเช็คให้เท่านั้น ทุกวินาทีที่ผ่านไป เจนยายิ่งสติหลุดมากขึ้นเรื่อยๆ เธอเริ่มพูดคนเดียวพร้อมมือถืออาวุธที่ส่ายไปส่ายมาทำให้ลูกค้าในธนาคารคนอื่น เริ่มหวาดกลัว คิดว่าเธออาจจะสติแตกและทำลายพวกเขาแน่ ในตอนนั้นตำรวจก็ปิดล้อมธนาคารไว้แล้ว ไครมส์บอกกับผู้บังคับบัญชาว่าเจนยาคือคนต้นคิดวางแผนปล้นร้านแน่ๆ แต่นักสืบสาวกลับเชื่อว่าเธอน่าจะทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบจากสถานการณ์แย่ๆหลายๆอย่างที่ถาโถมเข้ามาพร้อมอาวุธที่หล่นมาใส่มือ เธอคิดว่าเจนยาน่าจะตกกระไดพลอยโจรมากกว่า ภายในธนาคาร ไอ้หนุ่มห้าวคนหนึ่งเริ่มจ้องไปที่เจนยาเลยคิดจะเล่นบทฮีโร่พุ่งเข้าชาร์จเธอ จนทำให้ปืนในมือลั่นขึ้นฟ้าโดยไม่ได้ตั้งใจ ลูกค้าคนนั้นก็ตกใจใส่เกียร์หมาวิ่งหนีออกไปข้างนอกทันที ส่วนรปภธนาคารก็กลัวจนขี้หดตดหาย ทิ้งทุกคนไว้ แล้วรีบวิ่งหนีออกจากธนาคารตามไปติดๆ และตำรวจก็รวบพวกเขาเอาไว้ทัน
ไอ้หนุ่มห้าวรีบแก้ตัวไปว่ามันก็แค่ปืนลั่นเท่านั้น และบ่นว่าที่วิ่งไปชาร์จเธอเพราะไอ้ยามไม่ทำอะไรเลย ขณะที่พนักงานธนาคารต่างพากันร้องไห้ด้วยความเสียขวัญ จานิยาก็ตะโกนใส่พวกเขาขณะระบายความอัดอั้น ว่าเธอแค่ต้องการถอนเงินไปจ่ายค่าอาหารกลางวันของลูกสาวเท่านั้นเอง และหันไปเห็นรายงานข่าวในทีวี ที่กำลังพูดถึงเธอว่าเธอกำลังปล้นธนาคารหลังจากลงมือสังหารเจ้านายตัวเองอย่างโหดร้าย ผู้บังคับบัญชาตำรวจโทรเข้าไปที่ธนาคาร แต่เมื่อจานิยาได้ยินว่าเป็นสายจากตำรวจข้างนอก เธอก็ไม่ยอมคุย จากนั้นทีมนักเจรจาเฉพาะทางมาถึง แต่นักสืบสาวอยากลองคุยกับเธอดูก่อน เธอจึงโทรเข้าไปที่ธนาคารอีกครั้ง และให้ผู้จัดการเปิดลำโพงให้จานิยาได้ยิน เมื่อได้ยินว่าเป็นตำรวจหญิง เธอเลยยอมคุย จานิยารีบอธิบายว่าเสียงลั่นไกเมื่อกี้เป็นอุบัติเหตุ แต่เธอยังคงกรีดร้องและเริ่มสติหลุดมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาได้ฟังความฝั่งเธอว่าเธอไม่ได้ตั้งใจปล้นธนาคาร จึงพูดกับเธออย่างใจเย็น แสดงความเห็นใจ และเรียกเหตุการณ์นี้ว่าเป็นความเข้าใจผิด อย่างไรก็ตามเมื่อนักสืบสาวขอให้เธอยอมมอบตัวและรับปากว่าจะช่วยเหลือ จานิยาก็สติแตกอีกครั้ง เธอตะโกนว่าพวกเขาแค่อยากจับเธอเข้าตาราง เหมือนที่เอาลูกสาวของเธอไปนั่นแหละ และไม่มีใครเคยช่วยเธอจริง ๆ เลย เมื่อทางผู้จัดการขอให้เธอปล่อยพวกลูกค้าออกไปก่อนได้ไหม จานิยาเลยตะโกนกลับไปว่าก็ออกไปสิฉันไม่ได้ขังไว้ซะหน่อย แล้วก็ตัดสายทิ้งอีกครั้ง หลังจากนั้นผู้จัดการก็ยื่นเงินที่ขึ้นเช็คเสร็จให้จานิยา จานิยาแยกเงิน 40 ดอลลาร์ไว้สำหรับค่าอาหารกลางวันที่โรงเรียนแล้วขอให้ผู้จัดการเอาไปให้ลูกเธอที เพราะเธอรู้ดีว่าตำรวจจะไม่ยอมปล่อยเธอไปแน่ เพราะที่เห็นในทีวีว่าตำรวจกำลังล้อมไว้ หนึ่งในนั้นก็คือเจ้าตำรวจเลวที่เคยขู่จะเก็บเธอ ยืนล้อมอยู่ข้างนอกด้วย จนิยาก็สั่งให้พนักงานปิดม่านประตูหน้า ตำรวจในรถคุมสถานการณ์เลยดึงภาพจากกล้องวงจรปิดแทนละ และเริ่มกังวลเรื่องสิ่งประดิษฐ์ที่อยู่ในกระเป๋า ในตอนนั้นพนักงานธนาคารสาวอีกคนหนึ่งแอบเริ่มเอามือถือมาถ่ายทอดสดลง Facebook ขณะเดียวกันลูกค้าแก่คนหนึ่งบอกว่าเธอขอนั่งได้ไหม เธอมีโรคประจำตัวยืนไม่ไหวแล้วจนิยาจึงรีบบอกให้ผู้จัดการ ลากเก้าอี้มาให้ ลูกค้าคนอื่นขอให้เธอปล่อยพวกเขาออกไปก่อน แต่จนิยามั่นใจว่าถ้าเธออยู่คนเดียวตำรวจจะยิงเธอแน่ๆ ถึงกระนั้นมีลูกค้าสองคนไม่สนใจ มันว่าจนิยาไม่ทำอะไรพวกเขาหรอกเลยวิ่งหนีออกไปทันทีทำให้ตอนนี้ในธนาคารมีแค่ 5 คน จนิยา หญิงแก่ที่ขอนั่งเก้าอี้ ผู้จัดการและพนักงานสาวอีก2คน จนิยาจึงสั่งให้ผู้จัดการไปล็อกประตูไว้ ขณะนั้นเองโครงงานวิทยาศาสตร์ของอาเนียเริ่มส่งเสียงดังตีดตีดทำให้ผู้จัดการและตำรวจคิดว่ามันเป็นระเบิดแน่ แต่จนิยาเพียงแค่ปิดเสียงมันลง แล้วพูดว่าฉันขอใช้ความคิดดูก่อน ก่อนจะเดินเข้าห้องสำนักงาน พนักงานสาวคนหนึ่งเริ่มสติแตกคิดจะใช้จังหวะนั้นรีบหนีออกไป แต่ผู้จัดการก็ห้ามไว้เพราะไม่รู้ว่าจนิยาจะมีปฏิกิริยายังไง ไม่นานจนิยากลับออกมาพร้อมลากเก้าอี้แจกให้ทุกคนโดยพูดว่าฉันรู้ว่าการยืนทั้งวันมันเป็นยังไง นักสืบสาวเห็นภาพนี้แล้วก็บอกกับหัวหน้าว่าอาชญากรตัวจริงไม่มีใครใจดีขนาดนี้หรอก แต่ตำรวจนายหนึ่งก็แย้งว่าคนคนนี้ก็เป็นคนเดียวกันที่เพิ่งจัดการหัวหน้าตัวเองนะ ทันใดนั้นเองเจ้าหน้าที่หน่วยพิเศษเข้ามาในรถและเสนอให้บุกเข้าไป แต่หัวหน้าไม่อยากเสี่ยงเพราะคิดว่ามีระเบิดอยู่ตำรวจบางคนเสนอว่าให้เรียก FBI ดีไหม แต่นักสืบสาวคิดว่ามันไม่จำเป็น เขาบอกว่านี่คือผู้หญิงที่หมดหนทาง ไม่ใช่ผู้ก่อการร้าย และเธอยังไม่ได้ทำร้ายใครเลย ถ้า FBI มาพวกเขาคงจะไม่จับเป็นเธอแน่ หัวหน้าก็เห็นด้วยและสั่งให้เธอโทรเข้าไปที่ธนาคารอีกครั้ง ทันทีที่จันยารับสายเธอก็เริ่มเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง และนักสืบสาวก็เริ่มเข้าใจว่าทำไมเธอถึงคิดว่าไม่มีใครอยากจะช่วยเธอ จนิยาเอาแต่นึกถึงคำขู่จะเอาชีวิตของเจ้าตำรวจเลว และคิดว่าเขาอาจจะอยู่ข้างนอกเพื่อรอเป่าสมองเธอตามที่เคยขู่ไว้ก็ได้ เธอเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ปล้นร้าน ที่เจ้านายหลับหูหลับตาใส่ความเธอ จะขอเงินเดือนที่เป็นน้ำพักน้ำแรงของตัวเองก็ยากเหลือเกิน ทั้งที่ต้องนำเงินเกือบหมดมาจ่ายค่ายาอันแสนแพงของลูกสาว ครูที่ไม่ฟังความอะไรพรากลูกสาวของเธอไปจากเธอ เจ้าของห้องที่ไล่ออกจากห้องทั้งที่เธอก็จ่ายค่าเช่าประจำทุกเดือน แม้จะจ่ายช้า 2-3 วันนั่นก็เพราะรอเงินเดือนออก แต่เธอก็จ่ายตลอด คราวนี้เจ้าของห้องไล่เธอออกกลางอากาศแบบนี้ เมื่อลูกกลับบ้านมาเธอจะบอกลูกยังไงว่าพวกเขาไม่มีบ้านอยู่แล้ว แถมมีตำรวจขับรถชนเธอขู่จะเป่าสมองเธอต่อหน้าตำรวจอีกคนนึง กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ซ้ำตำรวจคนนั้นก็ยึดรถไปเพราะเอกสารหมดอายุ ทั้งที่เธอบอกพวกเขาไปแล้วว่าลูกป่วยต้องมีรถพาไปส่งโรงพยาบาล เพราะเวลาเกิดอาการกำเริบจะได้ส่งลูกได้ทัน เธอรายละเอียดเลวร้ายต่างๆที่รุมเร้าในชีวิตเธอทั้งหมดพร้อมร้องไห้อย่างสิ้นหวัง เนื่องจากโทรศัพท์ของพนักงานธนาคารยังคงไลฟ์สดอยู่ วิดีโอจึงกลายเป็นไวรัลและผู้คนทั้งถิ่นได้รู้เรื่องราวทั้งหมด รวมทั้งเหล่าผู้คนที่เคยทำร้ายเธอคนละนิดคนละหน่อยเอง ก็ได้รับรู้ทั้งสิ่งที่พวกเขาทำลงไปและเริ่มรู้สึกเสียใจและสงสารเธอ นักสืบสาวที่น้ำตาคลอเพราะเข้าใจความรู้สึก เธอเล่าว่าเธอเองก็เติบโตมาในสภาพแวดล้อมเดียวกันกับลูกสาวของเจนิยา แม่ของเธอพยายามทุกอย่างเพื่อดูแลเธอ และสัญญาว่าจะช่วยจนิยาให้ได้ แต่ขอให้จนิยาออกมาม่วมตัวก่อน คำพูดนี้กลับทำให้จนิยาสติแตกอีกครั้ง เธอบอกว่าเธอจะไม่ออกไปไหนตราบใดที่ยังมีตำรวจเลวนั้นอยู่ข้างนอก แล้วก็ตัดสายทิ้งอีกครั้ง นักสืบสาวรู้สึกเสียใจมากที่กล่อมจนิยาไม่สำเร็จเพราะเรื่องนี้ไปแตกกับแผลในใจส่วนตัวของเธอเอง จนต้องออกจากรถเพื่อไปสูดอากาศข้างนอก เมื่อหัวหน้ารู้ว่าจนิยากำลังถูกถ่ายทอดสดอยู่ จึงสั่งให้ลูกน้องตัดสัญญาณทันที ขณะเดียวกันจนิยาก็สังเกตว่ากล้องวงจรปิดยังทำงานอยู่ จึงขอให้ผู้จัดการพาเธอไปตัดกล้องก่อน
พนักงานสาวคนหนึ่งพยายามใช้โอกาสนี้หนีออกไป เพราะเธอกลัวจนายามากจากเรื่องที่เล่ามา เธอเองก็มีส่วนทำร้ายจนายาเหมือนกัน เธอไม่ยอมช่วยจนายาขึ้นเงิน กดกลุ่มนิรภัย เรียกตำรวจมา เธอคิดไปเองว่าจนายาคงอยากส่งเธอไปคุยกับรากมะม่วงที่สุดแล้ว แต่พบว่าประตูถูกล็อกจนายาปิดกล้องทั้งหมดทำให้ตำรวจไม่สามารถรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างใน จากนั้นเธอกลับมาที่ห้องหลักและลูกค้าบางคนก็ขอเข้าห้องน้ำจนายาจึงอนุญาตให้เข้าไปทีละคน ด้านนอกเรมอนกับกรามส์ตรวจสอบประวัติคดีในระบบ แต่ยังหาไม่เจอว่าตำรวจคนไหนที่เคยขู่ทำร้ายจนายาในตอนนี้ผู้คนมากมายเริ่มรวมตัวหลังแนวตำรวจ พวกเขาตะโกนเรียกร้องให้ปล่อยจนายาไป และส่งกำลังใจให้เธอ ภายในธนาคารพนักงานสาวคนนั้นเห็นคนมาเชียร์จนายาก็บ่นว่า คนพวกนั้นกำลังยกย่องโจรอย่างจนายาอยากจะเป็นนักบุญ เลยโดนผู้จัดการกับหญิงชราตำหนิว่าเป็นพวกใจแคบไม่มีความเห็นอกเห็นใจ จากนั้นนิโคสังเกตว่าจนายาเริ่มหนาวสั่น จึงบอกว่าเครื่องปรับอากาศที่นี่เปิดแรงตลอดเวลา แล้วถอดเสื้อคลุมเธอยืม พวกเขาไปที่ห้องทำงานของผู้จัดการ แล้วเห็นรูปครอบครัววางอยู่บนโต๊ะ ทั้งสองคุยกันเรื่องลูก ผู้จัดการก็พูดให้กำลังใจเธอว่าเธอเป็นแม่ที่ดีแน่นอน ผู้จัดการพยายามโน้มน้าวให้จนายายอมรับความช่วยเหลือคนอื่นบ้าง แต่จนายายังกลัวตำรวจนั้นอยู่ พอตกเย็นหน่วย FBI ก็ลงมาถึงจนายาเริ่มกังวลกับเสียงวุ่นวายที่เกิดขึ้น เธอจึงส่งผู้จัดการไปดูที่ประตู และพวกเขาก็ได้รู้ว่าเสียงที่ได้ยินนั้นคือเสียงของฝูงชนที่กำลังตะโกนว่าปล่อยจนายาปล่อยจนายาในข่าวโทรทัศน์ผู้คนในฝูงชนกำลังตะโกนเรียกชื่อจนายาพร้อมถือป้ายขนาดใหญ่เรียกร้องสิทธิให้เธอ ผู้สื่อข่าวเข้าไปสัมภาษณ์กลุ่มนักเคลื่อนไหว แม้แต่เบนนี่ชายนั่งรถเข็นก็มาอยู่ที่นั่นด้วย เขาเล่าว่าจนายามักช่วยเหลือเขาเสมอ แม้แต่ในวันที่เธอแทบไม่เหลืออะไรเลย หัวหน้าตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมเจ้าหน้าที่ FBI ว่าพวกเขาควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว และจนายาจะยอมมอบตัวอย่างสันติ แต่ FBI ไม่ยอมฟัง ภายในธนาคารจนายานึกขึ้นได้ว่าผู้จัดการเป็นคนโน้มน้าวให้เธอมาเปิดบัญชีที่นี่ เธอจึงสงสัยว่าผู้จัดการรู้จักเธอเหรอทำไมเป็นห่วงเธอขนาดนี้ ผู้จัดการเล่าว่าในเส้นทางการทำงานของเธอ เธอเคยเห็นผู้หญิงมากมายถูกเพิกเฉย หรือถูกระบบราชการหลอก จึงต้องขอย้ายมาทำงานที่สาขานี้ เพื่อช่วยเหลือคนธรรมดาที่เดือดร้อนในย่านนี้ได้มากขึ้น พนักงานธนาคารสาวเริ่มบ่นว่าในนี้ร้อนมากเพราะไม่มีแอร์จันยาจึงพูดว่านี่แหละคืออุณหภูมิที่ฉันต้องนอนทุกคืน เมื่อหญิงชราพูดปลอบใจเธอจันยาก็กล่าวขอโทษกับทุกอย่าง พร้อมเล่าว่าเธอเหมือนคนที่พังไปตั้งแต่วันที่ลูกสาวเข้าโรงพยาบาล เพราะไม่มีประกันสุขภาพหมอจึงไม่เคยดูแลอาเนียอย่างที่ควรจะเป็น แม้แต่ตอนคลอดก่อนกำหนดเองก็ด้วย เธอไม่แคร์หรอกว่าตัวเองจะต้องติดคุก ถ้าไม่ติดว่าลูกสาวเธอจะไม่ได้รับการรักษาที่ดีจากสถานเลี้ยงดูเด็กแน่นอน ผู้จัดการสัญญาว่าจะดูแลลูกสาวให้เอง เพื่อให้จันยาได้วางใจ ณจังหวะนั้นสิ่งประดิษฐ์ของอาเนียจึงส่งเสียงดังตีดตีดขึ้นมาอีกครั้งจานยาจึงปิดเสียงอุปกรณ์ลง และบอกว่ามันคือโครงงานวิทยาศาสตร์ของลูกทำให้ผู้จัดการและพนักงานคนอื่นๆ ช็อกไปตามกัน พวกเขารีบบอกจานยาว่าพวกเขานึกว่าอันนั้นคือระเบิด และในที่สุดจานยาก็เข้าใจว่าทำไมตำรวจและ FBI ถึงได้กลัวเธอขนาดนี้
เมื่อได้ยินอย่างนั้น พนักงานธนาคารสาวคนเดิมที่กลัวจานยาก็รีบไปเข้าห้องน้ำและใช้ลิปสติกเขียนข้อความบนกระจกหน้าต่างว่า ระเบิดไม่ใช่ของจริง และมีแค่อาวุธกระบอกเดียว จานยาบอกให้ผู้จัดการรีบโทรหาตำรวจบอกความจริง แต่ผู้ปฏิเสธ เพราะเธอคิดว่าแค่ระเบิดปลอมนี่แหละคือเหตุผลเดียวที่ยังทำให้เจ้าหน้าที่ไม่บุกเข้ามา ผู้จัดการเสนอว่าทุกคนควรออกไปพร้อมกัน โดยทิ้งเป้ไว้นี่ ในขณะเดียวกัน ในที่สุดนักสืบสาวหาตำรวจหญิงที่ยึดรถของจานยาเจอ ตอนแรกเธอไม่ยอมให้ข้อมูลบอกว่าตำรวจที่ขู่จานยาคือใคร แต่เมื่ออาจจะโดนโยงไปด้วย เธอก็ยอมรับว่าโอลิเวอร์เป็นคนข่มขู่จานยา นักสืบโกรธจนระเบิด รีบตรงไปหาโอลิเวอร์ต่อหน้าฝูงชน แล้วซัดไอ้หมอนั่นซะหน้าหงาย ซึ่งฝูงชนก็ส่งเสียงเชียร์ทันที หัวหน้าตำรวจเมื่อรู้เรื่องก็สั่งให้จับโอลิเวอร์ออกไปทันที ขณะนั้นโทรศัพท์ในรถบัญชาการก็ดังขึ้น แต่เจ้าหน้าที่ FBI ปฏิเสธที่จะเจรจาแล้ว นักสืบและหัวหน้าตำรวจที่ทนไม่ไหวแล้ว จึงให้นักสืบสาววิ่งไปรับเอง เธอบอกจานย่าว่าโอลิเวอร์ถูกจับเข้าซังเตไปแล้ว แต่จานย่าขอหลักฐาน ถ้าส่งรูปมาให้ดู เธอจะยอมออกมาโดยไม่พกอาวุธหรือเป้ แต่ FBI ปฏิเสธที่จะรอแม้แต่นาทีเดียว และเตรียมส่งทีมบุกเข้าไป นักสืบที่กำลังสิ้นหวัง และเป็นห่วงจานย่า เธอวิ่งฝ่าฝูงชนไปถึงหน้าประตูธนาคาร ยื่นโทรศัพท์ของตัวเองให้จานย่า พร้อมรูปถ่ายของโอลิเวอร์ที่ถูกจับ จานย่าถึงกับถอนหายใจอย่างโล่งอก แล้วปล่อยทุกคนออกมา ยกเว้นผู้จัดการที่ขออยู่ช่วยเธอต่อ ผู้จัดการจับมือจานย่าไว้แน่น และสัญญาว่าจะพาลูกสาวไปเยี่ยมเธอในคุกพร้อมกัน ในจังหวะนั้นจานย่าได้รับสายเรียกเข้าจากแม่ของเธอ ซึ่ง FBI เพิ่งไปหาเธอมา แม่ของเธอเอาแต่ร้องไห้และฟังจานย่าระบายทุกสิ่งที่เกิดขึ้น จนเธอพูดแทรกขึ้นมาว่า อาเนีย ตายไปแล้วนะ ความจริงแล้วคือ เมื่อคืนหลังกลับจากโรงพยาบาล ลูกสาวของเธอก็เกิดอาการชัก และทุกอย่างที่จานย่ารับรู้มาตลอด การโทรจากโรงเรียน การที่อาเนียโดนจับไป การเตรียมเงินค่าอาหารกลางวัน ล้วนแต่เป็นภาพหลอนที่เกิดจากความเสียใจและความเครียดอย่างรุนแรงเท่านั้น ตำรวจบอกเรื่องนี้กับผู้จัดการธนาคารไปก่อนแล้วทางโทรศัพท์ แต่เธอไม่กล้าบอกจานย่า เพราะกลัวจะยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ลง ขณะที่จานย่ากำลังพยายามทำใจยอมรับความจริงอันเจ็บปวดนี้ FBI ก็พังประตูและทะลุหลังคากระจกเข้ามา แล้วลั่นไกจบชีวิตจานย่าลงไปในทันที
อย่างไรก็ตาม ฉากทั้งหมดนี้เองก็เป็นเพียงภาพหลอนของเธออีกเช่นกัน ความจริงแล้วคือ ผู้จัดการสาวค่อยๆ พยุงจานายาเดินออกจากอาคารไปมอบตัว โดยที่ทั้งสองยกมือขึ้นอย่างสงบ ยอมให้นักสืบสาวเข้ามาจับกุมเธอแต่โดยดี และจานายาถูกพาตัวขึ้นรถตำรวจไป โดยมีฝูงชนยังคงส่งเสียงให้กำลังใจเธออย่างไม่ขาดสาย
ภาพยนตร์เรื่อง Straw 2025 มีคะแนนและเรตติ้ง ดังนี้ จากเว็บมะเขือเน่า ฝั่งนักวิจารณ์ 56%จากผู้ชม 69%คะแนนจาก IMDb 6.5 เต็ม 10 จากผู้ใช้งาน 24,000 คน ต่อไปจะเป็นช่วงรีวิว สิ่งที่ชอบในหนังคือ การแสดงของทาราจีพีเฮนสัน เธอสามารถถ่ายทอดความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน ความสับสน และทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวละครต้องเผชิญได้อย่างดี เวลาดูแล้วทำเอาเครียดไปด้วยเลย เธอแบกหนังเรื่องนี้ไว้ทั้งเรื่องเลย นักแสดงสมทบบางคน เทยนาเทเลอร์ ในบทนักสืบนำเสนอความเข้าอกเข้าใจที่สมเหตุสมผล สิ่งที่ไม่ชอบในหนังคือ ปัญหาด้านบทบางส่วนของหนังไม่สมเหตุสมผล และบางครั้งก็ยืดเยื้อเกินไป นอกจากนี้ บทขาดความเข้าใจในกระบวนการทำงานของหน่วยงานที่เขาบังคับใช้กฎหมาย และมองว่าเป็นการรังแกซะงั้น ฉากจบที่คาดไม่ถึงไม่ได้ช่วยยกระดับเนื้อเรื่องเลย มันทำให้เนื้อเรื่องหลักดูไม่สมเหตุสมผลเลย เช่น เรื่องที่จริงแล้วลูกตายไปแล้ว โรงเรียนไม่เคยโทรมาทำให้เหตุการณ์ที่เธออยู่ และคุยกับลูกขณะที่มีคนอื่นอยู่ด้วย ดูไม่สมเหตุสมผลเลย ตัวละครประกอบเล่นแข็งมาก เช่น พนักงานธนาคารสาว พวกเพื่อนบ้าน ครู เจ้าหน้าที่คุ้มครองเด็ก เหตุการณ์รีบร้อนมากๆ หนังเน้นย้ำประเด็นทางเชื้อชาติ ในลักษณะที่รู้สึกยัดเยียด บางครั้งการพูดถึงความไม่ยุติธรรมในเรื่อง มันดูมองมุมเดียวไป ตัวละครเอกอย่างเจนายาไม่ได้เป็นเหยื่อของสังคมเหมือนที่ถูกนำเสนอ เธอเล็งอาวุธใส่คนอื่น แล้วสงสัยว่าทำไมคนกลัว ขับรถตัดหน้าคนอื่นเหมือนไม่สนใจใคร ไม่ขอโทษ ยิงในศักดิ์ศรีปฏิเสธความช่วยเหลือ แล้วบ่นว่าไม่มีใครช่วย ตัวละครอื่นก็แบเช่นกัน เช่น เจ้าของห้องเช่าที่ไล่นางเอกออกไปเพราะจ่ายค่าเช่าช้า แต่เบนนี่ชายนั่งวีลแชร์ที่แบมือขอเงินนางเอกนั้น อาศัยอยู่ที่บ้านเช่านี้เหมือนกัน เฮ้อนั่นแหละ เขาจะเอาค่าเช่ามาจากไหนทำไมไล่นางเอกคนเดียว บวกกับบทที่บอกว่านางเอกเนี่ยเห็นภาพหลอนมาตลอดเรื่องลูกและ 30 นาทีที่ขอออกไปแล้ว หายไปจริง ๆ 2 ชั่วโมงค่อยมาทำงาน นี่ไปไหนมา ไปโรงเรียนจริงไหมเฮ้เอาจริง ๆ ถึงจะบ่นมาขนาดนี้ ผมก็รู้สึกชอบหนังเรื่องนี้มากนะครับ หลักๆ ยกให้เรื่องการแสดงของนักแสดงนำล้วนๆเลย พวกเราเดอะโซนจึงขอให้คะแนนไว้ที่ 8 เต็ม 10 คะแนนแล้วกันนะครับ แม้จะชอบมากๆ แต่บทดันมาตายตอนจบ ถ้าไม่ใส่ให้ลูกตายแล้วหลอนไปเองเนี่ยจะดีมากๆเลย และเพื่อนๆล่ะครับ ชอบหนังเรื่องนี้หรือเปล่า ยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ